สวัสดีค่ะ สวัสดีเช้าวันเสาร์นะคะ วันนี้นะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ บรรยากาศดีมากนะคะ แดดออกนะคะ อ่อนๆนะคะ และวันนี้นะคะก็ วันเสาร์นะคะ ที่ในเมืองนะคะที่เราอาศัยอยู่นะคะ ก็จะมีตลาดนัดนะคะ ผู้คนก็จะออกมาเดินนะคะ เดินชมตลาด เดินชมวิวรอบอ่าวนะคะ อ่าวบาซ่างอองเฟอร์นะคะ วันนี้อากาศดีนะคะ ถ่ายรูปสวยนะคะ นักท่องเที่ยวก็เดินวนรอบอ่าวนะคะ ให้ดูบรรยากาศข้างนอกนะคะ วันนี้นะคะ หน้าร้านนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะ ลูกค้านะคะ เดินรอบๆอ่าวนะคะ วันนี้อากาศดีมากค่ะ เหมาะสำหรับการถ่ายรูป แสงจะสวยมากนะคะ ข้างด้านนอกนะคะ ตอนเช้านะคะ ผู้คนก็จะเดินนะคะ มาหากินกาแฟนะคะ ดื่มกาแฟนะคะอาหารเช้านะคะ ด้านนอกนะคะ จะมีนักท่องเที่ยวนะคะ เดินอยู่รอบๆนะคะ วันนี้ไม่หนาวค่ะ ที่ฝรั่งเศสอากาศดีมากค่ะ แดดดีนะคะ ตลาดนัดวันนี้คนก็จะเยอะนะคะ ปกตินะคะที่ฝรั่งเศสนะคะ หรือที่นอร์มันดีนะคะ ช่วงนี้นะคะจะเป็นช่วงหน้าหนาวนะคะ แล้วก็หิมะตกนะคะ ฝนตกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะนอร์มันดีนะคะ ก็จะมีฝนตกลมแรง หิมะตก ฝนตกทุกวันนะคะ แต่ หลายปีมานี้ รู้สึกว่าอากาศจะเปลี่ยนนะคะ อากาศจะดีขึ้น ไม่มีหิมะนะคะ ปีนี้ไม่มีหิมะลงเลยนะคะ อาจจะมีลม อาจจะมีฝนนะคะ เป็นบางวัน แต่ว่าก็ไม่เหมือนก่อนๆเมื่อ 5-6 ปีที่แล้วนะคะ หนาวมากนะคะ ฝนตกลมแรงทุกวัน บรรยากาศไม่น่าเที่ยว นักท่องเที่ยวจะไม่ค่อยเข้าช่วงเดือนกุมภานะคะ นี่นะคะ บรรยากาศช่วงเช้าๆนะคะ 9:30 นนะคะ ที่ฝรั่งเศสนะคะ ตอนนี้นะคะ ตามร้านอาหารนะคะ ก็จะเตรียมของนะคะ เพราะว่าช่วงเที่ยงเนี่ยลูกค้าจะเยอะนะคะ เขาก็จะเตรียมของตอน 9 โมง 10 โมงนะคะ พ่อครัวแม่ครัวนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะเดินนะคะ หาร้านนะคะ ทานกาแฟช่วงเช้าๆนะคะ เดี๋ยว 11 โมงนะคะ คนจะเยอะกว่านี้นะคะ ตอนนี้ยังกลางๆอยู่นะคะ ส่วนใหญ่ประมาณ 11 โมงคนจะเยอะมากนะคะ หน้าร้านนะคะ นี่นะคะ ผู้คนก็จะออกมาเดินนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่ต้องการมาเที่ยวนะคะ ในเมืองอองเฟอร์นะคะ จะอยู่ฝั่งตะวันออกนะคะ ของฝรั่งเศสนะคะ ติดกับประเทศอังกฤษนะคะ แม่น้ำนะคะ แม่น้ำแซนนะคะ จะติดกับประเทศอังกฤษหรือติดกับลอนดอนนะคะ ใครที่อยู่อังกฤษนะคะ สามารถนั่งเรือนะคะ ข้ามฟาก มาได้นะคะ ประมาณ50 นาทีนะคะสำหรับใคร ที่อาศัยอยู่ประเทศเบลเยียมนะคะ ก็สามารถขับรถมาได้นะคะ ประมาณ 5-6 ชั่วโมง ก็จะมาถึงจุดนี้นะคะ เมืองอองเฟอร์นะคะ ถ้าใครอยู่ ฮอลแลนด์นะคะ ก็จะประมาณเกือบ 6 ชั่วโมงนะคะ จะมาถึงจุดนี้นะคะ ถ้าใครอยากมาเที่ยวนะคะสำหรับช่วงวันศุกร์เสาร์อาทิตย์นะคะ เดี๋ยวอีกสักประมาณเดือนเมษายนนะคะ นักท่องเที่ยวนะคะจะเยอะมากนะคะ สำหรับท่านไหนนะคะที่อยากมาเที่ยวนะคะ แนะนำให้ จองโรงแรมนะคะ เพราะว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย โรงแรมจะเต็มนะคะ ถ้าเราจองก่อนเรามีสิทธิ์ได้ราคาที่ดีและถูกนะคะ แต่ถ้าเราจองแบบ ไม่กี่วันนะคะ วันสองวันเนี่ยอาจจะราคาขึ้นนิดนึงนะคะ โรงแรมเยอะแล้วก็ชอมโดนนะคะ เยอะนะคะ แต่ว่าช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์เนี่ย ที่นี่นะคะ โรงแรมจะเต็มหมดนะคะ ต้องจองล่วงหน้านะคะ ถ้าไม่ได้โรงแรมก็ อาจจะถัดไปอีกประมาณ 10 กิโลหรือ 15 กิโลก็ได้นะคะ สามารถขับรถนะคะ มาที่เมืองนี้ได้ไม่ไกลกันมากนะคะ ประมาณ 20 นาทีนะคะ ถ้าโรงแรมเต็มนะคะ บรรยากาศที่นี่นะคะ จะเป็นทะเลนะคะสวยนะคะ เป็นเมืองสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะ ตรงนี้นะคะเราจะมีพิพิธภัณฑ์นะคะ พิพิธภัณฑ์ให้ท่านผู้ชมได้ชมกันนะคะ และก็ รำลึกนะคะ สมัยสงครามโลกนะคะ ส่วนใหญ่นะคะ ครอบครัวนะคะ ทหารนะคะผู้สูญเสียนะคะทุกปีนะคะเขาจะมาจุดนี้แล้วก็จะมาไว้อาลัยนะคะให้กับผู้ที่จากไปสมัยสงครามโลกครั้งที่2นะคะมีนะคะประมาณเกือบ100 ปีนะคะเคยเห็นลูกค้าคนหนึ่ง เขาเล่าให้ฟังนะคะว่าเขามาที่นี่ก็เพราะว่าเขามาไว้อาลัยให้กับญาติพี่น้องนะคะให้กับปู่หรือทวดเขานะคะที่เสียชีวิตอยู่จุดนี้นะคะ และช่วงประมาณเดือนสิงหานะคะพิพิธภัณฑ์จะเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะประมาณ3วันนะคะรู้สึกว่าจะประมาณวันที่24ถึงวันที่27นะคะเปิดให้เข้าชมฟรีนะคะจะมีอุโมงค์อยู่ด้านล่างนะคะ สำหรับเป็นเหมือนหลุมหลบภัยให้ท่านผู้ชมก็ได้ลงไปดูกันนะคะ และด้านนอกนะคะที่เป็นถนนนะคะเส้นขาวๆนะคะจะเป็นถนนนะคะ สำหรับเดือนนี้นะคะรถนะคะสามารถวิ่งได้นะคะหน้าร้านนะคะ แต่เดี๋ยวประมาณเดือนเมษายนนะคะจะปิดนะคะถนนห้ามรถวิ่งนะคะเพราะว่านะคะทางอำเภอนะคะ อนุญาตนะคะให้ร้านอาหารทุกร้านนะคะตรงนี้นะคะสามารถตั้งโต๊ะนะคะรองรับลูกค้ารองรับนักท่องเที่ยวทุกปีนะคะเป็นเวลา8เดือนแล้วเราก็เสียค่าเช่าให้กับทางอำเภอนะคะเป็นเวลา8เดือนนะคะดีมากๆเลยนะคะเพราะว่าร้านเนี่ย ร้านเล็กนะคะถ้าเป็นร้านเล็กปริมาณเล็กนะคะก็ รับลูกค้าได้น้อยนะคะ ดีมากนะคะสำหรับ อำเภอที่อนุญาตให้ ทางร้านนะคะ วางโต๊ะไปด้านนอกได้นะคะแล้วก็เสียค่าเช่าให้กับอำเภอนะคะเพื่อไปบริหารบำรุงและรักษานะคะเอาเงินส่วนนี้นะคะไปบำรุงนะคะไปสร้างถนนไปปลูกต้นไม้ทำบรรยากาศเมืองให้น่าอยู่นะคะก็ดีมากๆนะคะสำหรับเมืองนี้สะอาดนะคะสดชื่นนะคะเพราะว่าจะมีพนักงานเก็บขยะทำความสะอาด ทุกวันนะคะแล้วก็จะปลูกต้นไม้นะคะเปลี่ยนฤดูนะคะดอกไม้นะคะจะเปลี่ยนทุกฤดูนะคะจะมีคนงานนะคะคอยดูแลนะคะทางอำเภอจะเป็นคนจัดการนะคะ จะเป็นบริหารจัดการสำหรับเงินที่เก็บค่าเช่าอย่างเงี้ยนะคะตามเมืองต่างๆนะคะเราไม่รู้ว่าเมืองอื่นจะเป็นเหมือนเราไหมแต่สำหรับเมืองที่เราอาศัยอยู่เนี่ยนักท่องเที่ยวปีหนึ่งปีหนึ่งเนี่ยจะเยอะมากนะคะสำหรับ8เดือนนะคะ ลานจอดรถนะคะ มีประมาณ4ลานจอดรถนะคะ ตรงนี้นะคะ ทางอำเภอก็จะได้เงินนะคะ ค่าที่จอดรถนะคะ เพื่อมาบริหารนะคะ จัดการในเมืองนะคะ ให้เมืองน่าอยู่ยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็เป็นข้อดีอย่างหนึ่งนะคะมาบำรุงรักษาสำหรับรายได้ส่วนนี้นะคะ แล้วก็ตลาดนัดนะคะ ตลาดนัดนะคะ ทางอำเภอก็สำหรับหน้าร้อนนะคะ จะมี 2 วัน ถ้าวันเสาร์นะคะ วันหนึ่งนะคะ เปิด9โมงเช้านะคะ9โมงเช้าตลาดนัดวันเสาร์นะคะสำหรับใครที่มาเที่ยวอองเฟลอร์นะคะ จะเปิดประมาณ9โมงเช้า นะคะ จะเก็บประมาณบ่ายหนึ่งนะคะ ก็จะมีพนักงานทำความสะอาดนะคะ มาล้างถนนกวาดถนนนะคะ บางครั้งอาจจะมีเศษขยะหรือน้ำมันหรือ พื้นสกปรกนะคะ เขาก็จะมีพนักงาน ของอำเภอนะคะ คอยทำความสะอาดให้ถนนนะคะ สะอาดนะคะ ไม่สกปรกนะคะ เพราะว่าบางครั้งอ่ะตลาดนัดอาจจะสกปรกนิดนึงนะคะ แล้วก็อีกวันหนึ่งนะคะ อีกวันหนึ่งก็จะเป็นเดือนพฤษภานะคะ พฤษภาหน้าร้อนนะคะ เราทางอำเภอก็อนุญาตให้จัดตลาดนัดนะคะ ตอนบ่ายนะคะ เปิดบ่าย3โมงนะคะ บ่าย3โมงถึง1ทุ่มนะคะ เก็บนะคะ ใกล้ๆกับอำเภอนะคะ ดีมากๆค่ะ สำหรับค่าเช่านะคะ ตลาดนัดนะคะ ในเมืองนะคะ ก็จะอยู่ประมาณ1 เมตรเท่ากับ5ยูโรนะคะสำหรับใครที่ต้องการเช่าพื้นที่ขายของนะคะ สามารถไปติดต่อกับทางอำเภอได้เลยนะคะ ถ้าใครต้องการมาขายของนะคะสำหรับเมืองที่เราอาศัยอยู่นะคะ